ขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับ Essential Oil ที่ชื่อว่า Peppermint ค่ะ ของบริษัทdoTERRA นะคะสำหรับ Peppermint ช่วยในเรื่องของระบบการไหลเวียนของเลือดค่ะทำให้ เลือดของเราไหลเวียนได้สะดวกนะคะหรือใครที่มีปัญหาเป็นหวัด ไอเจ็บคอนะคะก็สามารถสูดดมเข้าไปทำให้ลมหายใจสดชื่นนะคะ ระบบการเต้นของหัวใจก็ทำงานได้ดีขึ้นนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาปวดประจำเดือนนะคะก็ทาที่ท้องได้ค่ะก็ช่วยลดอาการปวด ท้องปวดประจำเดือนใครที่ ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะก็ทาท้องได้เช่นเดียวกันค่ะและยังช่วยในคนที่มีอาการคลื่นไส้หรือเมารถเมาเรือเมาค้างนะคะก็สามารถช่วยได้เช่นเดียวกันค่ะต้องลองพกเปปเปอร์มินต์เอาไว้ติดตัวนะคะไว้สูดดมไว้ทานะคะก็ช่วยทำให้คุณดูแลสุขภาพได้ทุกวันง่ายๆแบบนี้เลยค่ะใครสนใจนะคะก็ติดต่อครูหนึ่งกันมาได้เลยที่เบอร์ 086-325-8692 ค่ะครูหนึ่งยินดีให้คำแนะนำนะคะกับทุกปัญหาสุขภาพมีมากมายกว่า200รายการให้เลือกนะคะเรามาดูกันว่าเราจะใช้กลิ่นไหนขวดไหนในการบำบัดสุขภาพกับน้ำมันหอมระเหยdoTERRA Essential Oil ออยที่คุณจะหลงรักตั้งแต่ขวดแรกที่ได้ใช้กันเลยทีเดียวค่ะ